กัน ที่นี่สอนอะไร อยู่ยังไงทำยังไงเขาอยากมาอยู่อยากมาปฏิบัติอยากมาบวช ก็เลยบอกว่าที่นี่หลวงมีหลวงตา มีหลวงตาสินทรัพย์เป็นเจ้าอาวาสเป็นเทรนเนอร์ <laughs> เป็นครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่ หลวงตาสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้คนอยากพ้นทุกข์อยากให้คนภาวนาเพื่อให้ปฏิบัติประการเดียว การปฏิบัติยังไงที่นี่สอนอานาปานสติสอนดูลมสอนดูตัวเอง แล้วเขาก็ถามว่ามีทำวัดมีเช้ามีคอร์สมีอะไรไหม ก็เลยบอกไว้ว่ามีก็จะมีไลฟ์สดตอนเช้าและตอนเย็น ก็มีทำกิจปกตินี่แหละเล็กๆน้อยๆแต่ทำวัดสวดมนต์ไม่มี ถ้าอยากทำก็คือทำที่กุฏใครกุฏมัน ทุกอย่างเน้นที่ดูตัวเองปฏิบัติตัวเองแก้ไขตัวเองขัดเกลาตัวเอง มาเพื่อแก้ไขตัวเองจริงๆยินดีต้อนรับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีให้